สวัสดีครับผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับผมชื่อชาญนะครับหรือว่า เพื่อนๆและก็น้องๆในวงการรู้จักกันก็คือชาญ Exotic นะครับอ่า วันนี้นะครับก็มารับคำท้าจากน้อง Akkanee นะครับซึ่งท้าผมไว้ให้มาร่วมเล่นกิจกรรมด้วยกันนั่นก็คือ Reptile สิบเก้า นั่นเองนะครับอ่าวันนี้ก็มารับคำท้าแล้วนะครับ โอเคครับผมเกริ่นก่อนเลยนะครับก่อนอื่น ทำไมผมถึงมาชอบเลี้ยงสัตว์พวกนี้นะครับก็ด้วยเหตุผลว่าผมชอบดูสารคดีเกี่ยวกับพวกสัตว์ของเมืองนอกอยู่แล้วนะเป็นทุนเดิมตั้งแต่สมัยเด็กๆอยู่แล้วแล้วก็มีวันหนึ่งได้มีโอกาสไปงานวัดกับพ่อนะครับแถวบ้าน ก็เกิด ไปเดินเล่นแถววัดเนี่ยกับเพื่อนๆแล้วก็ไปเห็นบูธบูธหนึ่งซึ่งมีคนมุงกันดูเยอะมากเลยไอเราก็เกิดความสนใจก็เลยแบบวิ่งเข้าไปขอดูกับเขาอย่างเงี้ยอ่า พอเราเดินเข้าไปถึงบูธเราก็เห็นทั้งกรงตู้สัตว์เยอะแยะมากมายเลยแล้วก็มีพวกสัตว์พวกงูพวกกิ้งก่าหลากหลายชนิดนะครับอ่าแต่สิ่งที่เตะตาผมเลยก็คือเจ้ากิ้งก่ากรีนอีกัวน่านะครับ ซึ่งผมเห็นมันอยู่ในสารคดีแล้วผมอยากเลี้ยงมันมากจนได้เห็นตัวจริงยิ่งเกิดความชอบก็เลยแบบขอให้คุณพ่อซื้อให้ หลังจากนั้นมาก็เลยได้เลี้ยงเจ้ากิ้งก่าอีกัวน่าเป็นสัตว์ชนิดแรกนะครับ หลังจากนั้นมาก็ได้มีโอกาสได้เลี้ยงสัตว์หลากหลายชนิดมากขึ้นโดยการเก็บเงินซื้อเองหรือว่ามีพี่ๆเขาใจดีนะครับเขานำสัตว์มาให้เราเลี้ยงฟรีๆอย่างเงี้ยเพราะเห็นเราชอบเลี้ยงสัตว์ หรือแม้กระทั่งทั้งคนในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นลุงป้าน้าอานะครับเวลาเขาเจอสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเขามักก็มักจะ จับมาแล้วก็เอามาให้ผมเลี้ยงดูนะครับ ผมก็เลยได้มีโอกาสได้เลี้ยงสัตว์หลากหลายชนิดเนาะแล้วก็ได้ศึกษาแต่ก่อนนะครับข้อมูลศึกษามันยังไม่ค่อยมีนะครับเหมือนกับทุกวันนี้ จะเลี้ยงอะไรแต่ละทีลำบากมากครับ หาข้อมูลยากมากเพราะส่วนมากจะเป็นภาษาอังกฤษซึ่ง เราเป็นเด็กชนบทเออเราก็ อย่าบอกว่าชนบทอีกเราก็อยู่ในเมืองนะ <laughs> เออแต่เราไม่เก่งภาษาอังกฤษเออนั่นแหละเราก็ไม่รู้จะแปลอะไรยังไงก็เลยได้แบบเลี้ยงแบบงูปลาปลาไปนะครับเออจนแบบเราเลี้ยงแบบจนเริ่มรู้ทักษะแล้วในวิธีการเลี้ยงในวิธีการให้อาหารว่ามันกินอะไร อะไรอย่างนี้เนาะเออนั่นแหละครับ แล้วก็แต่สัตว์ที่ชอบมากที่สุดเออเขาเรียกว่าชอบเป็นพิเศษเลยก็คือพวกงูนะครับ ผมว่ามันมีเสน่ห์ของตัวมันเองนะเออทั้งงูเล็กงูใหญ่นะครับแต่ที่ผมชอบที่สุดเลยก็คืองูใหญ่ก็เป็นงูหลามงูเหลือมนะครับส่วนเจ้าตัวนี้นะครับที่เอามาให้ดูก็คือเจ้างูหลามลูซี่ครับชื่อน้องแตงเอ่อชื่อน้องไข่ตุ๋นนะครับส่วนเจ้างูเหลือม อีกตัวหนึ่งชื่อแตงไทยไม่ได้ออกมาครับเพราะว่าอันนั้นเพิ่งให้กินอาหารไปเนาะมันจับเล่นไม่ได้เดี๋ยวมันขย้อนแล้วก็มีงูหลามอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวเล็กอ่าแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นงู corn snake king snake อ่าหรือแม้กระทั่งพวก ball python อย่างนี้ครับก็เลี้ยงไว้อ่า แต่ ถ้าเป็นตระกูลงูใหญ่ผมก็ชอบมากที่สุดเลยเพราะหนึ่งมันมีเสน่ห์มันใหญ่อลังการ เวลาโตมาแล้วมันจับถนัดมือมันกอดได้มันรักฟัด บีเหวี่ยงอะไรแบบเล่นสนุกดีอะครับเออนั่นแหละครับแต่ถ้าใครจะเลี้ยงงูหลามงูเหลือมนะครับผมก็แนะนำนะครับให้ซื้องูออกจากฟาร์มถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะครับให้มีใบครอบครองถูกต้องตามกฎหมายนะเพราะว่าถ้างั้น เดี๋ยวโดนจับมาจะไม่คุ้มกันนะครับเพราะว่าพวกนี้เป็นสัตว์ติดพรบของไทยเรานะครับอ่า วันนี้ก็มารับคำท้ากับน้องอัดนะครับก็ ผมขอท้าต่อเลยแล้วกันนะครับขอท้าสามบุคคลเลยอ่า ก็คืออยากให้มาร่วมเล่นกิจกรรม Reptile nineteen ด้วยกันโดยการถ่ายรูปสัตว์ของตัวเองที่ตัวเองรักนะครับ มา พูดคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะ คนแรกนะครับที่ผมจะท้าก็คือ พี่รบนะครับหรือว่าพี่ Wanlop แห่งฟาร์มงูเทพพัฒนาการหกสิบเอ็ดนะครับนี่ก็คือพี่ชาย สุดที่รักของผมนะครับอ่าก็ขอท้าพี่รบนะครับ อ่าแล้วก็ท่านพี่คนที่สองนะครับ พี่คนนี้ก็ผมก็ให้ความเคารพนับถือมากที่สุดเหมือนกันนะครับก็คือพี่ยอดนะครับหรือว่าพี่มะหมาเย็นชานั่นเองนะครับแห่งฟาร์มภูเก็ตนะครับอ่ารับคำท้าผมด้วยนะพี่ แล้วก็ท่านพี่คนสุดท้ายนะครับ จะไม่เอ่ยชื่อเลยก็เป็นไปไม่ได้เพราะ เป็นพี่คนแรกๆเลยที่ทำให้ผมได้รู้จักงูเหลือมงูหลามนะครับ อ่าเป็นเน็ตไอดอลของผมเลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือนะครับพี่เก่งบ้านงูยิ้มนะครับอ่า วันนี้นะครับผมก็มาท้าพี่เก่งด้วยนะครับให้มาร่วมกิจกรรม challenge ด้วยกันนะครับ อย่าลืมรับคำท้าผมนะครับพี่ๆทั้งสามคนครับโอเคครับผม ก็จบไปเพียงเท่านี้เนาะก็น้องอัด พี่ทำคลิปเรียบร้อยแล้วนะรับคำท้าเรียบร้อยแล้ว แล้วคนอื่นๆอย่าลืมรับคำท้าผมนะครับมาละบ๊ายบาย เออ